มารับรางวัลอะไรเอ่ย
วันนี้ยิ่งกว่าการรับก็คือการให้ครับ
โอ
มาให้รางวัล
้
มามอบรางวัล มาทำให้คนได้รางวัลมีความสุขและภาคภูมิใจ
ในในสาขา Breakthrough
Breakthrough Actors ครับผม ใช่ ครับยินดีด้วย <laughs> อ้าวก็สาขาชื่อรางวัลมันจบแค่นี้จะให้พูดอะไรอีกอะ
แค่นี้ แค่นี้เหรอ ใช่
Breakthrough Actors
of the year twenty twenty-three
Yes ครับ
เข้าเรื่องที่อยากรู้เลยค่ะซีรีส์เรา
ครับ อ่าอ๋อเมื่อกี้คือ เมื่อกี้คือเหมือนแบบเขาเรียกว่าไอ
เกิน
ไอเบรกอะเมื่อกี้ โอเค
ครับผม
ซีรีส์ on ไปแล้วก็ก็ตอนหนึ่ง อี พี หนึ่งก็สนุกเลยครับ ก็เดินเรื่องค่อนข้างเร็วครับผมก็พวกเราดูเองก็ชอบใช่ไป
ครับเราไปดูด้วยกันมาไปดูแบบทีมงานอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไปนัดนัดกันไปดูด้วยกับทีมงานกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ใช่ แล้วก็ดีใจที่เหมือนแบบแฟนๆ หรือว่าแฟนๆ ทั้งแฟนๆ ที่แบบเออบางทีไม่ได้ตามเราแต่ว่าอยากมาลองดูซีรีส์ก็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 ชอบอะไรเงี้ยหรือแบบแฟนๆ
ก็มีใช่ครับ
ที่ติดตามเรามานานก็เขาเรียกว่าอะไรเขาก็happy ที่ได้ดูซีรีส์ที่รอมานานรอมานานมากรอมาประมาณปีกว่าปะ
จริงครับ หลายหลายปีใช่
ไม่ไม่หมายถึงว่าซีรีส์ที่ตอนแรกตั้งแต่ประกาศอะก็น่าจะประมาณปีเอ่อ
เป็นปีใช่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นเพราะว่าไม่รู้ว่า feedback จะเป็นไงแต่พอสักพักหนึ่งพอมันเริ่มติดเทรนด์เริ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออรู้สึกดีครับว่าแบบมีมีคนแบบติดตามผลงานแล้วชอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบช่วยช่วยกันเขาเรียกว่าอะไรมามาดูมาแล้วก็แบบมาให้มาแสดงความคิดเห็นมาอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันแบบ
ก็ดีใจครับ ครับ เรามาคุยกันมาจอยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
community มันดูสนุกมันดูมีอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้าไปดูในแท็กมาเหมือนกันใช่ไหม
มีครับเพราะว่าพอนั่งดูทุกคนรอบข้างก็คือนั่งไถ
ก็นั่งไปพร้อมๆกันดูเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าจอยไปพร้อมๆกันดูทั้งพอตอนเบรกก็มานั่งดูนั่งลงอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
นั่งนั่งดูตลอดเวลา ใช่ก็จะดูบางคอมเมนต์
ไม่ได้มี moment อย่างงี้มานานแล้วอะไรเงี้ย
บางคอมเมนต์ก็จะมีแบบขำๆแบบแซวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตลกดีครับ
ใช่
มันเหมือนเป็นเรื่องที่แบบว่ามันคิดในใจอะไรพวกนี้เยอะจินตนาการเยอะเป็นยังไงบ้าง
จริงจริงๆมันเป็นเรื่องปกติแหละเพราะทุกคนมันมีคิดในใจอยู่แล้วถูกป่ะแต่แค่ตัวละครหลักเขาสามารถ
อ่านใจได
ได้ยินความคิดใน้ใจได้อะไรเงี้ย
อืมได้ยินจากการสัมผัสตัวก็เราโดนตัวใครเราก็สามารถแบบได้ยินเสียงของเขาว่าเขาคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ใช่
จริงจริง ๆ แล้วเรามีเคยแบบไปดูของเวอร์ชัน
มันเคยได้มีความคิดในใจใครเหรอครับ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ได้
เคยไหม
ก็ได้
ของญี่ปุ่นมีดูก็มีดูแบบผ่านๆครับไม่ได้ดูอะไรเยอะมากเพราะว่ากลัวจะแบบไปติด character กลัวอะไรเขามาอะไรเงี้ยครับแค่ดูแบบเหมือนเนื้อเรื่องว่าเขาประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ
เพราะตรงนี้คือเราก็คือวาง character เราเองใช่ไหมว่าแบบเราอยากให้เป็นแบบนี้นะแต่บทใช่ไหม
มันเราไม่ได้ว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรก็เป็นเราร่วมเขาเรียกว่าร่วม
จริงๆมัน มันมัน
พูดคุยกับอ่าผู้กำกับด้วยครูสอนอะไรอย่างงี้ด้วย
เพราะเราเรา develop มาจากเอ่อตัวมังงะอะครับของทางญี่ปุ่นฉะนั้นก็มันจะมี
ใช่
character ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วว่า character แต่ละแต่ละตัวเป็นยังไงแต่ละคนเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็เราแค่เอามาแบบ adapt ให้มันเข้ากับของคนไทยอย่างเงี้ยครับแบบให้เข้ากับบริบทไทย
แล้วก็แบบอะไรให้เข้ากับในชีวิตจริงด้วยเพราะว่าชีวิตจริงกับมังงะมันก็มันก็อีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
ใช
มันเหมือน feel แบบ
่
adapt มาสองต่อครับ adapt ให้จากจากมังงะมาเป็นซีรีส์แล้วก็จากมังงะให้มันดูมีความเป็นในชีวิตจริงได้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จากเอ่อความบริบทญี่ปุ่นเป็นไทยด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ความญี่ปุ่นให้เป็นความเป็นไทยด้วยครับอืม
เราแบบว่าเคยคิดไหมว่าเฮ้ยเราอยากจะมีพลังแบบนี้อะไรเงี้ยมันจะดูวุ่นวายยังไง
ไม่เลยครับไม่ รู้สึกว่าถ้ามีชีวิตลำบากขึ้นเยอะ ปกติเป็นคนคิดมากอยู่แล้ว
เพราะความคิดในหัวเราก็เยอะแล้ว
คิดมากจาก จากเออแล้วยิ่งถ้าสมมติได้ยินเข้าไปอีกอ่ะ เสียชีวิตก่อนวัยควร ผมว่าก็คือคงแบบสมองเส้นเลือดสมองแตกตาย
เราเราไม่อยากรู้หรอว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเคยอยากไหม
แค่เรายังไม่ทันรู้อ่ะเราก็คิดเองไปแล้วคนอื่นเขาคิดยังไงเฮ้ยถ้ารู้อีกเออแต่ถ้ารู้อีกอาจจะไม่เหนื่อยเนอะเพราะว่าก็จะได้ไม่ต้องไปเดาเองแต่ไม่เอาหรอกเราผมว่าผมคงเครียดอ่ะ
ใช่ไม่ต้องเดา
อ่า
อ่า
ผมว่าทุกๆผมว่าทุกวันนี้อ่าทุกอย่างมันจัดสรรมาลงตัวแล้วครับก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าครับใช่สมมติใครจะมีพลังพิเศษก็แปลว่าคนนั้นมันต้องต้องได้รับอะไรบางอย่าง
ครับผม
อ่า
ใช่ครับ
จะตัดมาเรียบร้อย
พอดูแล้วเราเริ่มรู้สึกสนุกเราเคยแบบเฮ้ยอยากมีพลังวิเศษอะไรบ้างไหม
ใช่
อื
เออ
ม ก็อาจจะอยากมีเวลาที่เราแบบเหมือนสมมติเราอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเช่นแบบไปงานไม่ทันหรืออะไรก็อยากแบบเออถ้า warp ได้ก็คงดีนะหรือว่าแบบอยากมีพลังพิเศษอยากอ่ยากแบบเออสะกดจิตตัวเองให้หลับไปได้คือผมนอนหลับยากอย่างเงี้ยเออถ้ามีพลังพิเศษเราจะอยากมีในเวลาสภาวะที่เราแบบมันแบบเขาเรียกว่าชีวิตมันคับขันนิดนึงอะไรเงี้ย
ใช
แอบถามถึงใกล้แล้วเนาะ Starlympic
ครับ
ยังไงบ้างคะกีฬา
ก็ Starlympic ก็จะมีกีฬาที่แข่งกันก็มีฟุตบอลแล้วก็มีบาสเกตบอลแล้วก็แบดมินตันเป็นฟุตซอลใช่ไหมครับฟุตซอลแบดมินตันแล้วก็บาสเกตบอลสามอย่างแล้วก็มีโชว์แบบจาก
เป็นฟุตซอลฟุตซอล จากศิลปินของจี
ศิลปิน
เอ็ม ที วี ก็แบบมีทั้งศิลปินแบบอ่าของจาก ไลเซอร์ ก็มาแล้วก็พวกเราด้วยก็จะมีโชว์ด้วยครับ
ใช่ครับวันที่ยี่สิบสามธันวาคมครับ
เอ้ยพวกเรามีโชว์ใช่ปะ
มีมีมี
เออใช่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 
มีเราเป็นศิลปินท่านหนึ่งเหมือนกัน
<laughs> ซ้อม
ซ้อมยัง
อืม
<laughs>
ก็มันจะมีแบดมินตันใช่ไหมครับมีบาส
ได้ซ้อมได้ซ้อม แบดมินตันแบดมินตันใช่เราไปซ้อมมา
บาสเกตบอลแล้วก็มีฟุตซอล
ใช่
แล้วอ่ะ
ใช่ก็
ผมผมลงบาสเกตบอลไปครับแต่ว่าซ้อมแบดมินตันเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่ามาซ้อมแบด
อ่า
ใช่
แล้วก็ขา
ขาเจ็บด้วยซ้อมแบดจนขาเจ็บด้วย
วันจริงไปเตะฟุตซอลครับ
โอเค
อันนี้ที่ที่มาของขาเจ็บ
เออ
อะไรนะครับ
เออ เราจริงจังกันไหนมากันเนาะ
วันนี้ดีใจที่ได้มามอบรางวัลให้ให้เจมีไนน์
<laughs>
มั่นใจทั้งสองอัน มั่นใจทั้งสองอันเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ต้องไม่มั่นใจครับอ่าไม่เพราะว่ายิ่งเขาเรียกว่าอะไรยิ่งได้เห็นว่าอันนี้เราเรารู้มาแล้วแต่ยังบอกไม่ได้นะว่า feel stage เป็นยังไงอะไรเงี้ยมันยิ่งดูน่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
มันจะต้องออกมาอลังการแน่นอนใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่เราเข้าขากับมาร์คแล้วใช่ไหมคะแบบ
ก็
ยังครับยัง
อยาก
เราจะเราจะเข้าขาได้วันไหน
คิดว่าจะน่าจะพึ่งพาเขาอย่างเดียว
ช่วงปีใหม่
เลยไปแล้ว
ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่าที่ที่คุยกันที่เพิ่งอย่างที่มาอัปเดตมาตอนแรกคือ นัดซ้อมกันหลังจากวันที่ที่แข่งรอบแรกไม่ได้เลยแล้วสุดท้ายนัดได้แล้วคือพรุ่งนี้ ตอนกลางคืนแต่สรุปก็คือผมกำลังจะ cancel เพราะว่าอีกวันหนึ่งอ่ะวันที่สิบห้าคือต้อง อ่าบินตอน กี่โมงนะ
ตอนไม่รู้แต่พี่ก็ทำมืออย่างนี้
อ๋อมีงานอ่ะเอาว่ามีงานอ่ะมีงาน
อ๋อมีงานตอนตีน่าจะตอนตีห้าอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกำลังจะไลน์ไปเทมายังไม่ได้ไลน์เลยครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะจะอัปเดต
อ่าโอเค ฝากบอกมาทางนี้เลยก็ได้ค่ะ
เออมีขี้เกียจไลน์กันเดี๋ยวฝากพี่ๆสื่อมวลชนฝากบอกมาพาคินเลยว่าพรุ่งนี้ขอเท
ช่วยช่วยช่วยแท็กให้ด้วยแล้วกัน
ใช่ใช่ส่วนตัวช่วยแท็ก
โอเค
ใช่
เตจะเทแล้วนะครับ อย่างนี้
ครับผม
โอเค ได้ค่ะถ้างั้นเรียบ
แสดงความยินดีกับคนที่ได้รับรางวัล
เดี๋ยวขอถ่ายรูป
ครับผมก็ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนในงานที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับก็ขอให้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนอย่างนี้ต่อไป
ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งอ่าเป็นเรื่องดีๆในใน
ใช่
ในชีวิตของทุกๆคนต่อ
ก็ ถือว่าคนคนที่รับรางวัลก็ถือว่า
จริงๆมันถือว่าเป็นเรื่องดีในชีวิตของใครสำหรับใครไง
ทำเขาเรียกว่าทำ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 ผลงานทำอะไรได้ดีมาอะไรอย่างงี้ใช่ก็ได้รับรางวัลไปก็สมควรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุณงามความดีใช้คำนี้ป่ะ ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวขอ insert ก่อนค่ะ ขอ insert ก่อน insert ก่อน insert ก่อนโอเค